นะครับทำไอตัว heading แบบเคลื่อนไหว นะครับนะคือวันนี้เดี๋ยวผมจะให้มาเรื่องของการเคลื่อนไหว กับ พวกฉากข้างหลังก่อนนะแต่เมื่อวานนี้จะทำผมทำให้ดูใช่ไหมว่ามันเป็นเครื่องรองเท้าอะไรพวกนี้นะแต่อันนั้นเดี๋ยวยังไม่ทำอันนั้นเดี๋ยวยากไปนิดนึง นะครับ เดี๋ยวนี้ทำเคลื่อนไหวกับพวกฉากก่อน แป๊บนึงนะครับ พอดี ฮัลโหลได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอดีเขาบอกว่ามีเสียงน้อย คนดู อันนี้ผมยังไม่ได้ไลฟ์นะแต่ว่าผมอัดไว้ก่อน
อาจารย์ชื่อเลยครับ
ขอ เช็คชื่อไหมเหรอเดี๋ยวค่อยเช็คเดี๋ยวค่อยเช็ค สอนก่อนเดี๋ยวเช็คตอนเที่ยงเลย นะเช็คตอนเที่ยงแล้วกันนะ นิวงานขึ้นมานะครับ เฮดเราเท่าไหร่นะ800ใช่ป่ะ เนี่ยคุณไม่ต้องสนใจเลยนิวงานทำไงนะไฟล์ new ใช่ไหม820นะครับถ้าเป็นเคลื่อนไหวต้องเป็น 462
อาจารย์เปิดจอหน่อยครับ
จอไม่ได้เปิดหรอโทษ ตัวนี้นะ แก้แค่ตรงนี้พอนิวงานขึ้นมาแล้วแก้แค่
จะมาส่ง มาส่งจอ เราจะมาส่งจอ เลือกเลย3,000 กว่าบาทด้วย คนอยู่บ้าน
เสร็จแล้วกดโอเคเลยนะกดโอเคเลยนะครับ
ที่อะไรนะอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนรวดเดียวก่อน
ครับ
นะ ไอที่อีกทีก็ได้อะเดี๋ยวไม่ทัน
คัสตอม
ไม่ใช่
820462
ตัวนี้นะ820462นะครับ
ไว้นะตัวนี้ไว้
นะครับ โอเคกดโอเคไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกผมจะให้แบบมีฉากหลังเคลื่อนใช่ไหม เราก็ต้องหาฉากหลังมาใส่ก่อน นะครับเอาฉากหลังมาใส่ทำไงนะไฟล์ page embed ใช่ไหม นะครับ menu bar เลือกไฟล์เลือก page embed สมมติผมเอาฉากหลังเป็นรูป บิวแล้วกัน นะผมหารูปแป๊บหนึ่ง รูปนี้แล้วกันนะรูปนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวผมยืดนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ยืดธรรมดานะคุณจะต้องยืดไปเลยนี่ยืดให้มันเกินไปเลยสมมุติว่าคุณกล่าวว่า ฉากหลังเคลื่อนไหวใช่ไหมสมมติผมจะให้เคลื่อนอย่างเงี้ยปึ๊บมาอย่างเงี้ย นะครับคุณต้องยืดให้มันเกินงานมา
ก็ เดี๋ยวนะได้เลย
นะครับ
คุณ เอียนเท่าไหร่
ยังครับยัง ใช่ใช่ พอดี ผมไม่ได้ไม่ทันเดี๋ยวผม record ไปก่อนแล้วกัน record หน้าจอเดี๋ยวไป up ขึ้นปล่อย นะครับอ่ะสมมุติเลื่อนมาอย่างนี้ใช่ไหม
รูปไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ผมทำให้มัน เกินมาสักนิดนึงนะแต่ผมจะให้เลื่อนแบบนี้ แต่ที่ผมให้เกินด้านบนนี่เพราะอะไรเพราะว่าถ้าผมเอาให้พอดีมันจะอัตราส่วนมันจะผิดไง รูปมันจะดู กว้างเกินไปใช่ป่ะดูแบนน่ะนะครับผมก็เลย เอาประมาณตรงนี้แล้วกันนะแล้วผมจะให้เลื่อนภาพค่อยๆเลื่อนไปแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วผมก็กด enter เครื่องหมายถูกก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะให้มันเลื่อนเราต้องไปที่ menu bar นะครับเลือก Windows นะครับ เลือก Timeline นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ซูมอีกนะแป๊บนึงนะ Windows นะครับ Timeline ตรงนี้นะ ครับถ้าเลือกเสร็จแล้วนะครับมันจะ เนี่ยมันจะมีตรงด้านล่างเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะครับเนี่ย นะ ไทม์ไลน์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็กด create video timeline เลย นะครับ กดตัวนี้เลยกดตัวกลางเลยนะครับตัวนี้มันก็จะได้ กดตัวนี้นะ นะครับเราก็จะได้ มี layer อ่ะจริงๆมันมีคือ layer เดียวกับตรงฝั่งนี้เห็นไหม layer ของรูปอ่ะ นะครับสังเกตผมไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหมผมใส่แค่ รูปนะครับเพราะนั้นตรง layer ตรงนี้ ชั้นตรงนี้มันก็จะมี2ชั้นใช่ไหมชั้นเดิมของมันก็คือพื้นขาวนะครับกับชั้นที่ผมใส่รูปลงไป นะครับอย่างที่ผมอธิบายเมื่อวานใช่ไหม เรื่องของ ตัวรองเท้าอ่ะนะผม drop ตรงนี้นะครับเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไหม นะครับ อันนี้มันเป็นชื่อไฟล์ผม 1800 x 1600อ่ะอันนี้ชื่อไฟล์ผมนะ ผม drop ลงมาใช่ไหมครับ มันจะมีคำว่า transform ตรงนี้ ให้คุณใส่นะครับ กดที่นาฬิกาเนี่ย stop watch นะครับตรงเนี้ย บางคนเขาก็เรียกอะไรนะถ้าคุณเดี๋ยวไปเรียนตัดต่อเขาจะเรียกว่า Trigger Animation ใช่ไหม Trigger Animation นะครับแต่ผมบางที ผมเรียกตามรูปมันเนี่ย stop watch เนี่ยในการจับ นะครับให้กดลงไปนะครับให้มัน active มันจะเป็นรูปเข็มขึ้นมาเล็กๆเห็นป่ะแล้วก็จะมีเหลืองๆขึ้นมาตรงนี้นะครับพร้อมกับเหลืองฝั่งตรงเนี้ย นะครับก็คือ keyframe นะครับ ทำไมผมถึงกดตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นคำว่า transform transform แปลว่าเกี่ยวกับเรื่องการ เปิด เกี่ยวกับเรื่องการขยายหรือลดขนาด การย้ายตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับ เพราะนั้นแล้วเรากำลังจะทำการเลื่อนมันใช่ไหม เพราะนั้นเราต้องกดที่ transform แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำการให้มันแบบภาพค่อยๆ ปรากฏขึ้นมา เราต้องกดที่ opacity เดี๋ยวพูดอีกทีนะ แต่ถ้าเกิดจะทำให้เรื่องสไตล์นี่มันเป็นเรื่องของแบบว่า สมมติตัวอักษรเนี้ยอยากจะทำให้ตัวอักษรอยู่ๆมันมีขอบขึ้นมา คุณก็ไปกดที่สไตล์ แต่ตอนนี้เรากำลังยุ่งอยู่กับการทำให้ภาพมันเคลื่อนไหวใช่ไหม เคลื่อนจากซ้ายมาขวานะครับ หรือทำตัวหนังสือเคลื่อนไหวก็ได้ ก็ใช้ตัว transform ให้เหมือนกัน นะครับ โอเค ผมบอกว่าผมจะให้รูปมันเลื่อนใช่ไหมอาจจะมาทางนี้ นะครับเนี่ย เลื่อนไปทางด้านซ้ายมือ นะครับ มันก็จะเลื่อนแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเลื่อนรูปเราทำไง Ctrl T ได้ป่ะโอ้ Ctrl T ได้ไหม นะครับเนี่ยคือเรื่องของเรื่องผมจะเลื่อนรูปไปอย่างนี้ปั๊บ นึกออกป่ะ นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องดูแล้วว่าผมจะเลื่อนเนี่ย ในคลิปเนี้ยนะครับ อันนี้มันเป็นคลิปแล้วนะ มันมีเวลาของมันอยู่ นะครับ เวลาเราดูจากไหนดูจากตรงนี้ครับ ดูจากแผงตรงนี้ ตอนนี้นะครับ มันมีเวลาอยู่ประมาณ5วินาทีในการเลื่อน เพราะว่า คลิปนี้มันยาว5วิ เราจะทำให้มันยาวกว่านี้ก็ได้นะ แต่ผมจริงๆใน Facebook cover เนี่ยมันต้อง20วิขึ้นไป นะครับ5วิไม่ได้อะเพราะนั้นเราจะทำขึ้น Facebook ใช่ไหมเราต้องยืดนะครับ ยืดตัวสีม่วงเนี่ยยืดไปเลย ดึงให้มันได้นะ โดยการที่ยืดเนี่ยคุณไปใช้ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นการซูมตัวไทม์ไลน์อ่ะซูมเข้าซูมออกอ่ะคุณอาจจะดึงให้มันไปที่ภูเขาลูกเล็ก คุณเห็นไหมเป็นภูเขาลูกใหญ่กับลูกเล็กเห็นไหม ดึงไปที่ภูเขาลูกเล็กนะครับ แล้วคุณก็ดึง ให้มันจะเป็นตัวเลขขึ้นเห็นป่ะ ตัวเนี้ย n กับ duration เนี่ยเห็นไหมให้มันได้สักเกิน20วิขึ้นไป ผมได้21วิ 20.01 วินะครับ ผมก็จะได้งานที่มีความยาว20วิ นะครับ แต่ว่าเลื่อนเนี่ยรูปเนี่ยผมจะให้เลื่อนอยู่ประมาณสัก ให้ไปเลื่อนไปประมาณ15วิแล้วกันจะเลื่อนช้าหน่อย นะครับ เหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่าผมจะให้มันเลื่อนแบบเนี้ย นะครับ ค่อยๆมันก็จะค่อยๆเลื่อนมาช้าๆใช้เวลาประมาณ15วิกว่าจะมาถึงภาพนี้ นะครับอาจจะมาถึงภาพแบบนี้นะครับใน15วิ นะครับมาถึงภาพแบบตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ เอาตัวนี้นะครับตัวนี้เมื่อวานผมเรียกไว้แล้วใช่ไหมมันเรียกว่า indicator ใช่ป่ะ เส้นกำกับมาที่ตำแหน่ง15วินะครับ15วิอยู่ตรงนี้เห็นไหม15วิ นะครับเอามาที่ตำแหน่งนี้ นะครับ แล้วก็ กดให้มีเลขเหลืองๆอยู่อีกครั้งหนึ่ง นะครับไม่เหลืองๆนี่คือ keyframe นะกดยังไงคือเรามากดตรงนี้ครับคุณเห็นตรงนี้ไหม นะครับเลือกกด ปั๊บนี่มันก็จะมีเม็ดเหลืองๆขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม จากนั้นนะครับเรายังไม่ต้อง ปรับไอตัวนี้ ให้ไปไหนนะให้มันอยู่ตรงนี้นะให้คุณกด Ctrl T นะครับเลื่อนรูป ในช่วงที่มันเหลือเนี่ยเห็นไหมของผมเนี่ยมันเหลือใช่ป่ะคุณก็เลื่อนให้มัน ไปสุดอย่างนี้เลยปั๊บ ตอนนี้นะครับกด enter คุณเอา indicator นะครับกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะเนี่ย แล้วคุณลองเพลย์ดูมันก็เลื่อนแหละ ถ้าทำถูกต้องก็จะเลื่อนแบบนี้ นะครับแล้วมันก็จะมาหยุดพอหลังจากเส้น จุดเหลืองตรงนี้นะครับมันก็จะหยุด นะครับ ลองทำดูก่อน นะครับ